ใครจะร่วมสร้างพระประธานนะข้างหลังได้นะครับตอนนี้หลวงปู่กำลังสร้างพระประธานอยู่องค์ใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยองค์ที่เห็นนะครับกำลังสร้างอยู่เป็นพระประธานองค์ใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยว สิบเอ็ดโมงหลวงปู่จะไป ร่วมงานทอดพระป่าที่วัดเจริญสมณกิจนะครับวัดหลังศาลแล้วเมื่อวานนี้หลวงปู่ท่านเป็นองค์ที่หนึ่งนะครับที่อยู่ในเจดีย์นะครับ หลวงปู่เป็นประธานเมื่อวานนี้ที่อยู่ในเจดีย์ อ่ะไม่ต้องเลย เดี๋ยวเอาของเก่ามา
ก็มีที่จะสร้าง หลายรอบ
อะไรจ๊ะ ได้เอาเลย
น้องขอทานเรา
อันนี้ใช่ไหม อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้โอเค อันนี้หลวงปู่ฉันได้อันนี้เป็นโรคเกี่ยวกับเลปโปรโรคอะไร
อันนี้คุยเขาฝากรวมด้วยชุดหนึ่งค่ะ
โอ้สาธุสาธุ
คุยบอกคุณคุยเขา
อุ้ยใช่ไหม
คุยค่ะ คุยเขาก็เลยฝากมาชุดหนึ่ง
สร้างพระประธานแล้วใหญ่
สร้างสร้างพระใช่ไหมคะ
ที่ใส่ซองไปแล้วอ่ะ
ใส่ซองใส่ถวายหลวงปู่
ถวายไปแล้ว
แต่ที่จะสร้างพระ
แล้วแต่ ใครจะใส่
เราใส่มาแล้ว ส่งไปแล้วส่งไปหมดแล้ว อันนั้นเรายังไม่ได้ให้ อ่ะ คืน นี่
สองปีแล้ว อ่าที่นี่ไม่ได้รู้สึก หมดแล้วใช่ไหมโอเค เรียงเรียบร้อยอ่ะตั้งนะโมอ่ะกราบขออนุญาตหลวงปู่
หลวงปู่คะกราบขออนุญาตกล่าวคำถวายนะเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ตั้งนะโมพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
ธัมมปริยายะปันนานิ
ธัมมปริยายะปันนานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
สีลวันตัสสะ
สีลวันตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
สีลวา
สีลวา
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
ธัมมปริยายะปันนานิ
ธัมมปริยายะปันนานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
พุทธัสสาสนัสสะ
พุทธัสสาสนัสสะ
จิรัตถิติยา
จิรัตถิติยา
เจวะ
เจวะ
อัมหากันจะ
อัมหากันจะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
เปตานัง
เปตานัง
สัพเพสัญจะ
สัพเพสัญจะ
เทวตานัง
เทวตานัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
หนังสือธรรมะ
หนังสือธรรมะ
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
แด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ขอท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ขอท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
โปรดรับ
โปรดรับ
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
หนังสือธรรมะ
หนังสือธรรมะ
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความดำรงยั่งยืนนาน
เพื่อความดำรงยั่งยืนนาน
แห่งพระบวรพุทธศาสนา
แห่งพระบวรพุทธศาสนา
พร้อมทั้งเพื่อประโยชน์และความสุข
พร้อมทั้งเพื่อประโยชน์และความสุข
แก่มารารดาบิดา
แก่มารดาบิดา
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
มิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้วยังปรโลกด้วย
มิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้วยังปรโลกด้วย
กับเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง
กับเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน
ตลอดกาลนานด้วยเถิด
ตลอดกาลนานด้วยเถิด
ส่งพระไตรมากัน ขอแต่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ปู่รับนี่อ่ะเอานะวาง จับสาธุ อันนี้เดี๋ยวพี่มารับตรงนี้ ยาใช่ไหมอ่ายาสาธุ อ้าวนี่หนักหน่อย สาธุ เดี๋ยวเดี๋ยว สา อันนี้เป็นอะไรจ๊ะ นมไม่ต้องประเคน นมไม่ต้องประเคนแยก ตั้งไว้ตรงนี้ นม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 ที่รักษาครับ อันนี้ได้ลุกไตลุกไต เพื่อนจะแนะนำมาเจ้าเจ้าหลานอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวทีละนิด หลวงปู่เล่มใหม่ เป็นหนังสือ อันนี้คัมภีร์เนติปกรณ์
พี่พี่รู้เออเอียงเอียงขึ้น
อ๋ออีกอย่างนี้
ตั้งขึ้น
สาธุ
อ่าใช่
นี่ฝากมา สาธุ ปัจจัยปัจจัยแยกนี่อ่ะ ปัจจัยคณะบุญดอกบัวกลางน้ำนะฮะร่วมทำบุญกับหลวงปู่สร้างพระประธานหนึ่งหมื่นสามร้อยบาท
สาธุสาธุ
สาธุ หมดหรือยัง สาธุเรียบร้อยปู่ เดี๋ยวจะไปเจอหลวงปู่ที่วัดเจริญสมณกิจอีกนะครับ ที่เจอกันอีกเจอกันสามรอบ เมื่อวานเจอที่วัดอะไรนะ วัดแหลมสักแล้วก็มาเยี่ยมหลวงปู่ที่วัดแล้วก็เดี๋ยวไปเจอวัดหลังสานี่ อ่าเดี๋ยวรับพรจากหลวงปู่เนาะ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังเมตังตุมังกิปเมวะสมิสตุสเบปุเรนตุสังฆปา ยันโดปนารโสยถามณิโยติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธัมมารัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนังอนุภาเว นะจตุราธิติสัตธรรมขันธานุภาเวนะพุทธปัจจยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโลกาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปทวาสัพเพเตดุลมิตาสัพเพเตอุปทวาสัพเพเต ดุขภยภวะตุเตภวตุสัพพมังคลังวะกันตุสัพเนวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสนาสุสีภวนุเตภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพเนวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสนาสุสีภวนุเตภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพเนวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ
สัพเพทุกโยกโศกโรคไปเคาะปีเคาะเดือนเคาะประจำวันเคาะสุขโศกโสเซ ต้องพระราหูและกินาพระพินาศาสตร์สัมผัสเวรุมะเมตตาอาเมตตาอุเมตตาสัพพะสุภูยิตาสัพพะสุขังจะมหาลาพัง ราชาโกทังวินาสติเสนาโกทังวินาสันตินะจารีติประสิทธิลภาพระนิตาติดาวทิตเบตนาปหุตนาตเบสสตาคารโพสนาวิการโพกัสสะนะมะมะกำจัดไปยกมาไกสนามาตนตุโตสายเวตาตุตุกุสาสเว กายสตะกายลาสาสาธิตุตุทุพุทธเมตตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะ สังฆเมตตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะสุดาโสถีภวนเตจาระบิหะระติจจาระบิหะระติยะละกุ กุระเบหะขอสุขความเจริญนะ
สาธุสาธุสาธุ
ความปรารถนา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยว ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันรูปหนึ่งครับ อ่ะกลับหลังหันกลับหลังหัน ไม่ใช่เดี๋ยวจะแจกแล้วก็จ่ายขออนุญาตขอโอกาสให้นะกลับหลังหัน กลับหลังหันก่อน